ได้ไปขึ้นเลยค่ะ
อ่า อือหือ
นู่นค่ะภูผาสูงเลยนะคะไปจดทะเบียนกัน
โอ
นี้่ค่ะปีน
ใต้ท้องทะเลยังไม่พอ
ปั่นปลูกนะคะคุณผู้ชมคะ
โอ้ ยอันนี้แนว adventure
แน่
adventure ทางเขาเมื่อสักครู่
โอ้ยดู
adventure ทางน้ำ
นะคะก็มี21คู่นะคะที่เดินทางมาจดทะเบียนริมหน้าผากัน นี่มาแล้วค่ะก็จัดใหญ่เหมือนกันนะคะ
โอ้มากกว่าทางน้ำไหมนะ
มากกว่าเพราะว่า
คือทางน้ำบางทีมันต้องจำเพาะหน่อยนะครับเป็นนัก
แล้วก็ต้องมีทักษะนะ
ดำน้ำนะ
ใช่
เออ
นี่ก็ทำพิธีเปิดนะคะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
โอ้ครับ
โอ้สีชมพูมาเลย
ผูกใจรักไร้พรมแดนนี่
พอทำพิธีตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเขาบอกว่ามีการปีนหน้าผาขึ้นไปนะคะ
โอ้เหรอฮะ
ปีนหน้าผาขึ้นไป
ครับ
ท่ามกลางที่โอ้โหชาวจังหวัดพิษณุโลกก็มาเป็นสักขีพยานกันนะคะ
อ่า ใช่ โดยท่านนายอำเภอก็มาเหมือนเดิม
ใช่
นายอำเภอมาจดทะเบียนสมรสให้นะฮะ
ปีนแล้วค่ะ เป็นนายทะเบียนใช่ไหม
อืม
โอ้โหเชือกยังเป็นสีชมพูเลย แล้วก็โอ้โหสูงเหมือนกันนะ
อืม
อันนี้ก็ต้องใช้ทักษะเหมือนกันนะคะ ว่ากันว่าปีนี้เนี่ยนี่เห็นไหมท่านนายอำเภอก็ต้องปีนขึ้นไปด้วยเหมือนกัน
ครับ
<laughs> โอ้ย ปีนี้มีคู่บ่าวสาวที่เป็นผู้พิการทางสายตาและพิการทางร่างกายมาพิสูจน์รักแท้กันด้วย
โอ้ ครับ โอ้เหรอฮะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าตัดสินใจอยู่ร่วมกันก็
เออ ครับ
จูงมือกันมาจดทะเบียนในวันนี้
นี่คู่นี้ไงน่ารักจังเลยนะฮะดีครับ
ใช่ นะคะเป็น อยู่ที่อำเภอเนินมะปรางนะคะที่บ้านมุงเนี่ยค่ะก็ที่นี่เขาบอกว่าเหมือนกุ้ยหลินเมืองไทยเลยนะ
เออ ครับ
ทางพิษณุโลกเขาจะเปิด
อืม โอ้โหแต่กว่า
เป็นการท่องเที่ยวแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพด้วย
จะได้จดครับท่านผู้ชมฮะก็อาจจะต้อง พิสูจน์รักแร้กันนิดนึง
รักแท้ค่ะ
อ่าคือถ้ารักแท้ก็ต้องขึ้นไปบนหน้าผา
อืม
แล้วก็ไปจดทะเบียนให้ได้
อืม
แต่ดูแล้วเหงื่อตกนะครับงานนี้
ต้องแข็งแรง
ไม่เย็นฉ่ำเหมือนกับดำลงน้ำนะฮะ
เขาเรียกว่าคู่รักนักกีฬา
โอ้นี่ครับดูฮะ
<laughs>
<laughs> โอ้โหเหนื่อยหน่อยนะครับแต่เหนื่อยแบบมีความสุขเนาะ
อ่า ค่ะนี่วิธีการลง
เหนื่อยแบบมีเป้าหมาย
ก็จะถีบอย่างเงี้ยค่ะพี่กัมพู
อื
ถีบผาแล้วก็ทรงตัวลงมาแบบนี้
ม โอ
นี่แปลว่าเป็นนะปีนเป็นเลยนะ
้ โอ้ต้องเป็นฮะถ้าไม่เป็นจังหวะไม่ได้เข่าแตกเลยครับ
อืม อืมกระแทก
ไปกระแทกหินผานี่เข่าแตกเลยฮะ
เคยแตกมาแล้วใช่ไหม
เออ อันตรายนะครับต้องฝึกต้องซ้อม
ค่ะ อืม
อ่ะก็แสดงความยินดีอันนี้21คู่รักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
จุดนี้น่าไปนะ
โอ้โห ต้องเป็น
น่าไปจริงๆมีค่ะ
นักกีฬามีเสียงอีกใช่ไหมฮะ อืม
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกว่า
ตื่นเต้น
ทำให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลาครับตอนนี้
ครับอันนี้รักกันมานานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
ประมาณกี่ปีครับคบกันกี่ปี
ประมาณ5-6 ปีได้แล้ว
5-6 ปี มุมมองความรักของเราอ่ะเรามองยังไงบ้างครับความรักของเรา
มุมมองความรักของเราก็คือ ความรักคือไม่มีจำกัดครับ
ไม่มีจำกัด
ครับ
ครับ
รัก
คุณเจ้าสาวนี่รักคุณเจ้าบ่าวขนาดไหนครับเนี่ย เขินนิดหน่อย อืม อันนี้อยู่ที่จังหวัดไหนครับ
อ๋อผม
อยากจะเก็บภาพบรรยากาศ
ย้ายมาอยู่พิษณุโลกกันหมดแล้ว
อ๋ออยู่พิษณุโลกกันหมดแล้ว ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเราดูเรื่องราวความรักการจดทะเบียนสมรสใต้สมุทร บนยอดเขาหน้าผาเสร็จสับเรียบร้อยเราก็มีความรู้สึกว่าโลกนี้มันอบอวลไปด้วยความรักใช่ไหมครับ
มันช่างสวยงามสีชมพู
แต่ก็ต้องระวังอยู่ดี